ซึ่งแน่นอนว่าเราจะยังคงเจาะลึกถึงอิทธิพลของดาวเสาร์และพระราหู ที่เริ่มส่งผลตั้งแต่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปค่ะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่มีความอ่อนโยน มีจิตใจที่เมตตา และให้ความสำคัญกับครอบครัว และอารมณ์ความรู้สึกเป็นพิเศษเลยนะคะ การงานตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป อิทธิพลดาวเสาร์จะส่งผลในภพสุภะซึ่งทำให้การงานของคุณมีความมั่นคง และมีโอกาสก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ คุณอาจได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือการศึกษาต่อ มีโอกาสเดินทางเพื่อการงาน แต่ต้องใช้ความอดทนและความพยายามสูงถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ การเงิน ด้านการเงินในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะมีรายได้ที่มั่นคง และมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่อาจมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การศึกษา หรือการลงทุนระยะยาวที่ต้องใช้ความรอบคอบสูงค่ะ ความสัมพันธ์ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นและมั่นคงนะคะสำหรับคนโสดอาจมีโอกาสได้พบกับคนที่มีลักษณะจริงจังในความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น และอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ สุขภาพควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยเฉพาะช่วงปลายปีที่ควรระวังความเครียดสะสมจากการทำงานหนักค่ะ โชคลาภมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการเดินทางไกล หรือจากความสำเร็จในงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ สรุปคำทำนาย การงานมีความมั่นคงและก้าวหน้ามากขึ้น มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะ การเงินรายได้มั่นคง แต่มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการศึกษานะคะ ความสัมพันธ์ ราบรื่นและมั่นคง คนโสดมีโอกาสพบคนจริงจังค่ะ สุขภาพควรดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี ระวังความเครียดสะสมนะคะ โชคลาภโชคลาภมาจากการทำงานหนักของตนเองค่ะ อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปที่จะเป็นของราศีอื่น ๆ นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Destiny Talk ตอนหน้า สวัสดีค่ะ